สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาเจอกันกับ หนุ่มอุดรข้าวมันไก่ <coughs> อีกแล้ว มื้อนี้พาซิมหยังก๋วยเตี๋ยว ให้ก๋วยเตี๋ยวกินพี่น้อง อยากเบิ่งก๋วยเตี๋ยวครับบ่เป็นจั่งใด เพียข่อยเบิ่งเจ้าเบิ่งก่อนลูกชิ้นข่อย เห็นบ่เดี๋ยวให้เบิ่ง เจ้าเห็นลูกชิ้นข่อยบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นบ่นี่ลูกชิ้นข่อย เฮ็ดเองอันนี้เฮ็ดเอง ลูกชิ้นเฮ็ดเอง นี่ทอดหมูนี่ทอด น้ำทอดมันหมูนี่ กรอบกรอบ อร่อยนำกันเส้นเบิ่งเส้นก่อนเส้นข่อยอืดไปแล้วข่อยมักกินอืดๆมันยังแซ่บ ปรุงเรียบร้อยแล้วมีแต่สิคน คนไปหน้า เดี๋ยว ชิมก่อนว่าเป็นจั่งใด นั่งบ่สะดวกปานใดพี่น้องเอ้ยข่อยก็ได้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ย หิวน้ำลายแตกกระถาแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยก็ได้ อืม โพดโพว่าพี่น้องถ้วยก็ได้ กินปานสร้าง กินสร้างกับบ่เหลือกินเสือกับอิ่มข่อยก็ได้ อืม อืม เส้นผสมกันไปเรื่อยล่ะพี่น้องเอ้ยมีอิหยังก็กินไป ขาดน้ำปลา อืม มีผักแกมก็อีแซ่บผักบ่มี ลูกชิ้น อืม เหมือนไม่ได้ให้คลิปหลายมือแล้วพี่น้องขอมากก็เลยจัดให้ อืม ลืมใส่ผัก อืม ได้เห็นได้เห็นหลายหลายอืม เมื่อวานเนี่ยได้เห็นไปเก็บเห็ดได้หลายหลายเห็ด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้ว บักพริก อืมเผ็ดเผ็ดดีฮะ อืม อืม ทอดมันหมู อืมแซ่บ แต่ว่ามันหักมันบ่ดีหรอกพี่น้องกินหลายก็บ่ดี อืมแจ่วกูไหม อืมแจ่วกูจะไม่แตกบ่ติ อืม โอ้กระเผ็ดพี่น้อง เผ็ดอะไรนะ เผ็ดแบบพริกอ่ะ อืม อืม แซ่บปวดปัว รสพรีเมียม อืม